สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะในการย้ายแอปธนาคารออมสินค่ะทุกคนจากโทรศัพท์เครื่องเก่าของเรานะคะมาที่โทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วนะคะที่จะย้ายแอปธนาคารจากโทรศัพท์เครื่องเก่ามาที่โทรศัพท์เครื่องใหม่ของเรานะคะหยิบมือถือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะเข้าที่แอปพลิเคชันของธนาคารออมสินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะเขาก็จะให้เราเนี่ยเลือกภาษาก่อนเลยนะคะเราก็เลือกไปเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีข้อกำหนดนะคะแล้วก็เงื่อนไขต่างๆค่ะเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนนะคะให้สุดนะหลังจากนั้นนะคะกดที่ติ๊กถูกนะคะข้าพเจ้าได้อ่านข้อมูลแล้วนะหลังจากนั้นนะคะกดคำว่ายอมรับได้เลยค่ะพอเรานะคะกดยอมรับนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะมาสู่หน้านี้ค่ะหน้านี้นะคะจะให้เราเนี่ยใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราค่ะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะคะใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราให้เรียบร้อยนะกดถัดไปได้เลยนะคะพอเรากดถัดไปแล้วค่ะเพื่อนๆในหน้านี้นะคะเขานะคะจะทำการส่งรหัส โอ ที พี นะคะไปให้มือถือนะคะเป็นเลขนี้เนาะก็ให้เรานะคะไปเช็คเลข โอ ที พี มาให้เรียบร้อยค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกดคำว่าถัดไปได้เลยนะแล้วก็ให้เรานะคะใส่รหัส โอ ที พี ในหน้านี้ให้เรียบร้อยค่ะพอเราใส่ โอ ที พี เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆกดคำว่าถัดไปอีกหนึ่งครั้งค่ะพอเรากดถัดไปนะคะในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับข้อมูลนะคะเพื่อนๆก็สามารถกดคำว่ายินยอมไปได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะกดยินยอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนในหน้าถัดไปในหน้านี้นะคะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยใส่รหัสค่ะเพื่อนๆก็คือรหัสพินนะคะที่เราเนี่ยมีการใส่เวลาที่เราทำการเข้าแอปธนาคารออมสินปกตินะคะเพื่อนๆก็ใส่รหัสพินนะคะไปให้เรียบร้อยเลยพอเรานะคะทำการใส่รหัสพินเรียบร้อยแล้วนะคะเท่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชันธนาคารออมสินได้แล้วนะคะในโทรศัพท์เครื่องใหม่บอกเลยว่าวิธีการเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะแล้วเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปธนาคารเลยค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบวิธีดีๆที่พลอยเอามาฝากกันไว้วันนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย